เจียมรถล่ะอ๋อ ดีจังเลยเรียบร้อยละ
ยังไงก็ยังไปไม่ได้นะคะ ต้องรอคุณหญิงท่านก่อน
แม่ไปด้วยเหรอ
ค่ะ คงจะแกล้งไปขัดคอคนปากแข็งเล่นละมั้งคะ <laughs> ยังงอนไปเลยค่ะ โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
โอ้ยคุณแม่ใส่น้ำหอมฉุนมากค่ะ
โอ้ยบ่นอะไรละยายหนูแม่โตจนจะมีแฟนแล้วยังจะมาว่าแม่อีก เสร็จหรือยังจ้าของใช้น่ะเตรียมไปยัง
ของใช้อะไรคะ
อ้าวก็ของไปใช้ที่โรงพยาบาลไงอย่างเช่นจานชามช้อนส้อมแจกันดอกไม้แก้วน้ำนะเอาไปให้คนเจ็บเขาใช้แล้วก็เผื่อไปรับรองแขกด้วยเสร็จได้ยังของพวกนี้ไม่น่าฉันสั่งนะน่าจะรู้หน้าที่ดีอยู่ละ
ค่ะ กระบวนหรูหราแล้วไม่มีใครเกินคุณหญิงหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่าเจียไม่ให้ทหารจัดไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
คุณแม่คะไอ้ของพวกนี้ที่โรงพยาบาลก็ไม่มีเลยเหรอคะ
โอ้ยมีลูกแต่เราต้องไม่ใช่เหมือนของพวกนั้นรู้ไหมใช่เหมือนคนอื่นนะมันไม่โก้ไม่รู้ นี่หนูนะต้องหัดเรียนรู้เอาไว้รู้ไหมต่อไปจะได้ชำนาญไอ้อย่างแก้วน้ำเนี่ยแม่สั่งโรงงานก็ทำพิเศษรู้ไหมล่ะแล้วสงวนสิทธิ์ห้ามทำแบบนี้ไปขายคนอื่นนี่แขกไปใครมานะเห็นของบ้านเรานะอุ้ยกรี๊ดตื่นเต้นไปหมดรู้ไหม
หิวน้ำกันไปหาอะไรอยู่
เราต้องวางฟอร์มในเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งนี้ ไปเถอะลูกไปเดี๋ยวจะสาย
เชิญเชิญเชิญโอ๊ย นะคะค่ะ อ้อ
นาวินน่ะเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตต่อไปเขาอาจจะได้ตำแหน่งแทนคุณพ่อก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะหนูต้องทำตัวให้ดีรู้ไหมลูกอย่าให้เขาดูถูกได้จะทำอะไรมันก็ต้องคิดซะก่อนอย่างจะซื้อผลไม้นี่ก็เหมือนกันน่ะนี่ลูกดูนะ
อืม
นี่ดูผลไม้นี่นะ
อืมอะไรบ้างคะ
แม่ค้าจ๊ะไอ้นี่ขายไงผลละเท่าไหร่
ค่ะ ลูก15 บาทค่ะ
อ๋อ15
โอ้ย15 บาทแพงจังเลยกล่องราคาบาทได้ไหมคะ
ของที่นี่มันก็ราคาอย่างนี้ลูกสาวฉันเพิ่งกลับจากเมืองนอกจ้ะเขาไม่รู้ราคาของหรอก หวานกรอบไหมจ๊ะเนี่ย
กรอบค่ะคุณหญิงค่ะ
อย่าง
อีฉันขายไม่แพงค่ะเพราะคุณหญิงเป็นขาประจำฉันของอีฉันอยู่แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะอย่างนั้นก็เอาให้10 ลูกนะ
ค่ะค่ะ
แล้วมีองุ่นมาเอาให้2 กิโล
มีค่ะ
ยายหนูอยากทานอะไรลูก
อืม ฝรั่งดีกว่าแม่อะลูกโตน่าทานดี
โอ้ยฝรั่งกินเข้าไปได้ยังไงลูกของถูกใครเห็นเขาอายเขา
อายเรื่องอะไร ถูกสิดีจะได้ไม่เปลืองเงินไงคะ
อย่างเราเนี่ยนะมันต้องกินลิ้นจี่กินชมพู่เพชรหรือไม่ก็ทุเรียนหมอนทองรู้ไหมผู้ดีเขาไม่กินกันหรอกฝรั่งฝรั่งอะไรเนี่ย
แต่หนูอยากทาน
ถ้าหนูอยากทานก็ให้เจียมมาซื้อแล้วเอาไปกินที่บ้านอย่าให้ใครเห็น แม่ค้าจ๊ะเดี๋ยวเตรียมไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อดอกไม้ตรงนู้นก่อนนะเดี๋ยวกลับมาละ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะมะม่วงก็มีนะคะ
จ้าเดี๋ยวเตรียมไว้ด้วย
สวยๆค่ะค่ะค่ะ
ไปลูกไป
ค่ะค่ะ
เชิญครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ดิฉันจะพาคุณหญิงไปที่ห้องคนไข้เองค่ะ
ขอบใจ
เชิญค่ะ
สุขภาพผู้การนาวินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง คิดว่าพักโรงพยาบาลสัก5 วันก็คงกลับบ้านได้ครับ
ไม่มีโรคแทรกซ้อนหรือว่าติดเชื้ออะไรนะหมอ
ไม่มีเลยครับ ทุกอย่างเรียบร้อย เชิญคุณหญิงครับ
ขอบคุณค่ะ ไปลูก
โคตรเนี่ย เจ้านี้แล้วก็ไม่เค็ม เหมือนเองต้มมาเค็มทุกทีไอ้เรียบ
มากันแล้วเหรอจ๊ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวัสดี
นั่น
อืม
แบบนั้น
อืม
เพราะ ท่านให้ทหารไปบอกเราก็มากันเลยเขารับท่าน สวัสดีครับคุณหนู
อุ้ย แม่คุณหนูไม่ต้องไหว้หรอกค่ะแหมสบายดีเหรอคะเรียกคิดถึงคิดถึงค่ะวันนั้นเจอกันว่างานวันเกิดแล้วไม่ได้เจอกันอีกเลยค่ะ
อืมก็ดีค่ะสบายดี
ผมต้องขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับ เชิญคุณหญิงนะฮะถ้ามีอะไรก็ตามได้ตลอดเวลาครับ
แค่นี้ก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วล่ะไอ้เรื่องช่วยมันต้องมีแน่ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ
ได้ทุกเวลาเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหญิง
ค่ะ
ไม่เรียบจ้ะเดี๋ยวช่วยเอาถาดมาจัดผลไม้นี่ด้วยนะแล้วก็จานช้อนส้อมอะไรก็เตรียมมาให้แล้วเผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องก็บอกมาจะได้ให้เจียมเขาเตรียมมาให้
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหญิงโอ้โหเยอะแยะเลยพอแล้วล่ะค่ะแหมซื้อมาเนี่ยเสียสตังค์เปล่าๆนะคะเนี่ย อืม
มาตัวเปล่าได้ยังไงล่ะจ้ามันก็ต้องมีของติดไม้ติดมือมาบ้างจ้ะ นี่ยายหนู แม่เห็นจะต้องกลับแล้วนะลูกนะ
อืม
เผอิญมีนัดกับคุณนายผู้ว่านะจ๊ะนี่ก็ได้เวลาแล้วจะต้องไปแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ
นาวิน รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะแล้วจะมาเยี่ยมอีก
ขอบคุณมากครับ
อุ้ยขอบคุณอะไรกันมากมายเรามันก็คนกันเองกลับก่อนนะนาวินนะ
ครับ
สวัสดีจ้ะ ไม่เรียบ
ค่ะ
กลับก่อนนะแล้วจะมาคุยใหม่วันหลัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เอ๊ะครับท่าน
สวัสดี อยู่ก่อนนะลูกนะ
ไม่เป็น
เอาเถอะกินไปก่อนยังไม่
เรียบ
ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ทำไมมาช้าจัง คิดถึงคุณหนูใจจะขาดแล้วเนี่ย
ก็รอคุณแม่แต่งตัวสิคะแต่งตัวนานนาน นี่ทำไมคุณไม่ให้หมอวางยาสลบอะคะ ฉีดยาชาเจ็บจะตาย
ถ้าผมสลบไปแล้ว เปิดตามา แล้วไม่เห็นคุณหนูล่ะ
<coughs> นี่มีใครหิวบ้างหรือเปล่า มีใครหิวบ้างหรือเปล่าถ้าใครหิวแล้วก็กินผลไม้นี่คุณหญิงซื้อมาตั้งเยอะแยะเลยรู้เปล่า
อยู่กับกูได้ไหม
อย่าเอาไว้ให้ไอ้หนูมัน พี่อยากไหมหิวไหม
ไม่
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอยู่งานงงกินไม่ลงหรอก
แล้วนี่ตั้งแต่ตื่นมาทานอะไรบ้างหรือยังคะ
น้ำก็ไม่ให้ดื่ม หมอก็สั่งห้าม24 ชั่วโมงอะคอแห้งจังเลย
โห
แม่เรียบ แม่เรียบฉันว่าไอ้หนูมันสบายดีแล้วตอนนี้นะต้องกลับก่อน
ไกลอะมาแป๊บเดียวกลับแล้ว
เอาเถอะให้กลับก็กลับเถอะนะมันนั่งหัวโดยืนหัวโดเต็มห้องทำไม
ไปบ้านก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไปเอนหลังเข้าใจป่ะล่ะนี่แหมมานั่งอยู่นี่นานนะ
ก็กลับกัน
ดีกว่าฮะ
ไป กลับนี่ นี่ โอ้ยนี่โง่ไม่รู้เรื่องเลยดูคอเขาสิดูคอเขาอย่างเงี้ยที่ประตู
ไปจะได้ไปคุยกันที่บ้าน
อุ้ยตายนี่กระเป๋าเอาไปสิไอ้หนู พอไปก่อนแล้วนะเฮ้ยนี่จะเอาจ่าจอนเข้าไปพักที่บ้านด้วยนะ คุณหนูครับฝากไอ้หนูด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไปดิเดี๋ยวอยู่ไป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  ไป
ไป นี่
ไป ปิดห้องเขาด้วยนะมา
คุณหนู อยู่เป็นเพื่อนผมทั้งคืนเลยนะ
ไม่ได้แล้วค่ะเอาเป็นว่าอยู่แค่ดึกๆก็พอถ้าหนูไม่กลับบ้านนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ตามมาถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
แค่ครึ่งคืนก็พอนะ
<laughs> ต่อรองต่อรอง